สวัสดีค่ะ เราจะมาดูในสิ่งที่เราปรารถนาและตั้งใจเอาไว้ในคลิปนี้กันนะคะ ว่าเราจะสำเร็จ สมหวังไหมอย่างไรนะคะ โดยการเสี่ยงทายเลือกไพ่ค่ะ จะให้ไพ่มีอยู่3กองนะคะ คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวค่ะ แล้วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็เลือกมา1กอง แต่ก่อนอื่นนั้น ต้องขอบอกว่า นี่เป็นการเสี่ยงไพ่ทำนายนะคะ จะอ่านไปตามหน้าไพ่ที่ปรากฏนะคะ ถ้าคำทำนายของไพ่ออกมาดี ก็ขอให้รับไว้ แต่ถ้าคำทำนายออกมาอาจจะไม่ตรงตามที่ใจเราคิดไว้ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสไปจริงจังนะคะ เพราะคำทำนายของไพ่ป๊อกเนี่ยจะมีระยะเวลาประมาณ7วันหรือ1สัปดาห์นะคะ ไม่เกิน2สัปดาห์ หลังจากนั้นเราสามารถมาทำการเลือกไพ่ได้ใหม่ในครั้งต่อๆไปนะคะ นี่เป็นไพ่สำหรับคนที่เลือกสีแดงนะคะ เรามาดูคำทำนายของไพ่ ในกองสีแดงนะคะ ว่า สิ่งที่คุณตั้งจิต อธิษฐานเอาไว้ ในสิ่งที่ปรารถนานี้จะสมหวังมักจะสำเร็จหรือไม่อย่างไร โดยอาจารย์จะทำการถอดไพ่ให้นะคะ แล้วก็ ทำนายไป ตามหน้าไพ่ หรือตัวไพ่ที่ปรากฏนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคำทำนายจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่กองแรกนะคะ จะ สำเร็จไหมในสิ่งที่คุณ ตั้งจิต อธิษฐาน แล้วก็ปรารถนาไว้ในใจนะคะ เรื่องใดก็ได้นะคะ ที่คุณปรารถนาจะ รู้ มาดูกันว่าสิ่งนั้นจะสำเร็จสมหวังไหมนะคะ ค่ะ ไพ่ออกมาแล้วนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในเรื่องนี้ ไพ่บอกมาว่าสำเร็จค่ะสำหรับกองที่1สำหรับท่านที่เลือกสีแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม ถ้าคุณมุ่งมั่นปรารถนาตั้งใจเอาไว้ ไพ่บอกมาว่า เริ่มต้นทำได้เลยค่ะทำในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือคำทำนายของไพ่กองที่1นะคะ สีแดงค่ะ มาดูสำหรับคำทำนายของท่านที่เลือกไพ่กองที่2คือสีเหลืองนะคะ ว่าจะสำเร็จไหมอย่างไรนะคะ เราจะมาดูคำทำนายกันนะคะ ในไพ่กองนี้ค่ะ คำทำนายของไพ่กองที่2สีเหลืองนะคะ เรื่องความปรารถนาที่เราตั้งใจเอาไว้จะสำเร็จไหมอย่างไร รู้สึกว่า ไพ่จะเริ่ม เยอะขึ้นนะคะ สำหรับกองนี้ ค่ะ ไพ่กองนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ เยอะนะคะ ในช่วงแรกอุปสรรคเยอะเหลือเกินนะคะ คำทำนายสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ กองสีเหลือง ไพ่บอกมาว่าอุปสรรคของคุณค่อนข้างมากค่ะ เรื่องใดที่คุณตั้งใจแล้วก็ปรารถนาที่จะทำสำหรับช่วงระยะเวลานี้ให้หยุดไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงมือกระทำนะคะ อาจจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะด้วยค่ะนะคะ เรื่องนี้ต้อง รอไปก่อนนะคะ สักระยะหนึ่งแล้วเราค่อยมาดู สำหรับท่านที่ปรารถนาจะดูว่าจะสำเร็จไหม ภายในระยะเวลา 1-2 สัปดาห์สามารถย้อนกลับมาดูคำทำนายได้ใหม่นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือคำทำนายของไพ่กองที่2นะคะ เรามาดูคำทำนายของไพ่กองที่ 3 กันค่ะ คือไพ่ท่านที่เลือกไพ่กองสีเขียวนะคะ เรามาดูค่ะว่าคำทำนายของไพ่กองนี้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณตั้งใจปรารถนาไว้จะสำเร็จสมหวังตามที่ปรารถนาไหมนะคะ มีอุปสรรคไหมอย่างไร ก่อนอื่นต้องขอบอกนะคะว่านี่เป็นเพียงการเสี่ยงทายไพ่นะคะ เราจะอ่านตามหน้าไพ่ที่ปรากฏนะคะ และทำการถอดไพ่ให้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมหน่อยนะคะ ถ้าดีก็ขอให้รับไว้ ถ้าไม่ดีอย่างไรไม่ต้องเสียใจนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดกับมันมากนะคะ เป็นเพียงเกมนะคะ ไพ่ป๊อกสามารถย้อนกลับมาดูได้ใหม่อีกครั้ง ภายในช่วงระยะเวลา 1 สัปดาห์ไม่เกิน 2 สัปดาห์นะคะ และ มาดูกันนะคะว่าคำทำนายของไพ่กองที่ 3 จะเป็นอย่างไร คำทำนายของไพ่กองที่ 3 นะคะ ก็มีอุปสรรคอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณนะคะ คุณสามารถเริ่มกระทำการในสิ่งที่คุณปรารถนาและตั้งใจไว้ได้เลยค่ะ อุปสรรคเหล่านี้คุณจะสามารถเอาชนะมันได้นะคะ การมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆบ้างก็ดีนะคะ คุณเริ่มต้นทำได้เลยค่ะ แต่ ก็ไม่ถึงขนาดกับราบรื่น เท่าใดนักนะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้างนิดหน่อยเล็กนิดเดียวคุณแก้ไขได้ค่ะ และนี่ก็คือคำทำนายนะคะสำหรับ การเสี่ยงทายในเรื่องของความสมหวัง ความปรารถนาที่คุณ ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้จะสำเร็จหรือไม่อย่างไร คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบใจหรือถ้า สนใจก็กรุณากดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ